ข่าวด่วนภูเขาไฟมาราปีประเทศอินโดนีเซียระเบิดปะทุขึ้นเถ้าภูเขาไฟสูง1,000 เมตรเตือนภัยระดับ 2 เมื่อวันเสาร์ที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2568 เวลา 06.20 น.ตามเวลาท้องถิ่นภูเขาไฟมาราปีอินโดนีเซียได้ระเบิดขึ้นพ่นเถ้าถ่านสูงถึง 1,000 เมตรการเตือนภัยระดับ 2 ทางการอินโดนีเซียได้ประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงหรือทำกิจกรรมใดๆในรัศมี 3 กิโลเมตรจากปากปล่องภูเขาไฟ และอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชม ที่กระบี่นะครับเกิดมีหลุมยักษ์ยุบตัวขึ้นนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2568 เกิดเหตุการณ์ดินยุบเป็นหลุมยักษ์กลืนต้นปาล์มไม่เห็นแม้แต่ยอดพี่น้องชาวกระบี่ผวาตื่นตระหนกกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเกิดเหตุหลุมยุบตัวเป็นวงกว้างอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลพุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่กว้างชาวบ้านวัดได้ 20 คูณ 20 เมตรลึกยาวกว่า 5 ไม้ไผ่เลยทีเดียวและยังมีการยุบตัวเป็นรอยแยกแต่ขนาดใหญ่เป็นทางยาวกินเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่กว่าๆผู้ใหญ่บ้านได้เอาเชือกมากั้นบริเวณไว้กลัวคนเดินพลาดหรืออาจมีการยุบแยกร้าวขยายวงกว้างออกไปอีกล่าสุดได้ลามไปถึงคอกไก่ที่อยู่ใกล้ถามเจ้าของเล้าไก่ตอนแรกเขาเห็นแล้วแต่มันไม่ใหญ่ป่านนี้พอตอนเช้ามาดูเฮ้ยมันกว้างทรุดตัวลงไปอีกต้นปาล์มน้ำมัน2ต้นถูกยุบไปในหลุมจมมิดไม่เห็นแม้แต่ยอดผู้ใหญ่บ้านกำลังแจ้งไปทางส่วนที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบว่าจะเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหว 3.5 ริกเตอร์เมื่อวันที่ 14 เมษายน 68 หรือเปล่า